ให้อธิษฐานเนาะ ครับ เป็นอะไรมาเป็นอะไรมาเอาขออนุญาตลงไปเวียนทานนะเป็นอะไรมาป๋าเป็นไร
ปวดหลัง
พี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไร โอเคเราไปนวดมาเยอะใช่ไหมแล้วคุณพี่เป็นอะไร
ขา ปวดเท้า
ปวดขาคุณพี่เป็นอะไรเสื้อแดงเป็นอะไร
ปวดขา
เอาเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วไปทำสัก คนละ200นะ200ซื้อเทียนขาวอย่างเดียวนะ เทียนขาวพี่รู้จักเทียนขาวใช่ไหมเทียนเล็กๆกันนะเทียนขาวเนาะถวายพระสงฆ์เนาะไปถวายพระใกล้บ้านอีกนะเดี๋ยวอุทิศมดงูผีไตโหง พญานาคดำ อสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด แล้วก็นกฮูกด้วยนกฮูกด้วย มา นกฮูกจดไว้แล้วจดไว้แล้วป๋าไปเอา เอาเดินก่อน เดินเดิน เดินก่อนผมเสกไปแล้วให้พลังมันเข้าเดินเลย ให้พลังมันเข้าในตัวเนาะ เดินเลยเดินเลย เดินเดิน เป็นยังไงเดินก่อน
ขา
เดินดูถ้ามันโล่งแล้วก็ ไปทำบุญ
เขามันงอไม่ได้แล้วมันเจ็บ
เอามานั่งลงนั่งอีกรอบนึงนั่งอีกรอบ หลังเลยอีกรอบอีกรอบป๋า
เอามาอีก
จ้ะอีกรอบนะเอาหันหลังมา
หันหลัง
เอา ตัวใกล้กันตัวชิดกัน ดีเล่นโยกเยกเลย
เอา เอา
โยกเยกโยกเยกไป
โยกเยกไป โยกเยกให้มันขาหายหายเนี่ย
เสกให้แล้ว เอาเดินเดินคู่นี้เดินก่อน
งอ
เดินแคทวอล์กก่อนคู่นี้เดิน
มานั่ง
เดินเดินเดินเอาคุณลุงเดินดู เอาคุณลุง0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70%
อ้าว70คุณพี่เสื้อน้ำตาล0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80ค่ะ
เอา80ก็ดีแล้วมา สลับกันเสื้อแดงมาตรงนี้เสื้อน้ำตาลไปตรงนี้มา เอาสร้อยออกมาสร้อยออกมาให้พี่น้ำตาลใส่หน่อย
อ่ะ
เอาเตรียมตัว เครื่องจะออกแล้วโยกเยกโยกเยก เครื่องจะออกแล้ว
โยกเยกอ่ะ
โยกเยกไปโยกเยกไป เอาหายแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนี่นะมาเดินดูคุณพี่เสื้อแดงเดินเลยโล่งไหม เอาเดินดูเราเดินดู เดิน เอ้าเสื้อแดงเป็นยังไงพี่ 0 ถึง
นะ
100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ขึ้นไหม
0 ถึง 100เอาหันหลังสัมภาษณ์หน่อย
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70-80%แล้ว
เออเส้นน้ำตาลเป็นไง
จ้ะ
ไม่ค่อยเป็นไรหนูแค่
มาเสริมใช่ไหม จ้ะให้โชคดีนะเดินทางปลอดภัยร่ำรวยกันทุกคน
จ้ะจ้ะ
โชคดีโชคดี
ที่ขาให้
มามามารวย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 ทุกคน
นะ จะเอาอะไร
ทุกคน
นะ
มามา รวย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 ทุกคน
ขอบคุณมากครับ
รวยเยอะๆรวยเยอะๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา